สวัสดีครับ ตุ้มแพรว พาเพลินครับ สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาหาเก็บเห็ดขมเนาะครับ หลังจากที่หลายๆ มื้อที่เฮามาเก็บ นี่ก็มากับน้องแพรวเนาะครับ
สวัสดีจ้า
<laughs> น้องแพรวว่าอยากกินเห็ดขมอีกครับ เฮ็ดเมนูนะครับเนาะ เฮามาเก็บล่าช้าหลายมื้อครับ คนอาจจะเก็บไปเบิดก่อนแล้วเนาะ มื้อนี้คนบ่มาครับพี่น้อง บ่มีคนเลยเนาะครับเนาะ ในโคก แสดงว่า <laughs> เขาจะมาเอาไปหลายแล้ว อาจจะมีอีกเนาะครับเนาะ บ่แน่บ่นอน เฮาหาไปเรื่อยๆ ก็ได้แกง เคลียร์เบิ่งน้องแพรว นี่นะครับพี่น้อง ดอกแรกหลงเหลือนะครับ จนจะแก่แล้วครับพี่น้อง คอยเก็บไปแล้ว หม่องที่เพิ่นหาบ่ทั่วก็มีเนาะครับ เฮาก็ค่อยๆ หาไปนี่แหละ เนี่ยครับ ส่วนมากเขาจะอยู่ลักษณะนี้เนาะครับ ส่วนมากคนจะหาตั้งแต่บริเวณต้นเนาะครับพี่น้อง เราเคยมาหาแล้วหลายๆ รอบเนาะ เราจะรู้ว่าเห็ดเขาอยู่ลักษณะใดเนาะครับ เห็ดเขาจะอยู่ลักษณะนี้เนาะครับ ที่จะหลงเหลือ บริเวณต้นนี่คือสิบ่ยังแล้วครับพี่น้อง ดอกใหญ่อยู่ครับ ดอกสวยๆ เลย ขุดไปเรื่อยๆ นะครับ นำซอกดินจั่งซี้มันจะชื้นเนาะครับพี่น้อง น้องแพรวหาลงไปทางพุ้นครับ บ่รู้ว่าได้บ่เนาะ ให้น้องแพรวหาไปก่อนครับ เราจะไปเบิ่งนำกัน นี่นะครับ ทีละดอกสองดอก สะสมไปครับพี่น้อง น้องแพรวพ้อบ่ ฮะ พ้อบ่
พ้ออยู่สองดอก
<laughs> เบิ่งเห็ดนำน้องแพรวนะครับพี่น้อง เก็บสะสมไปนี่แล้ว <laughs> ดอกสองดอกก็ได้แกง ไหนมาให้พี่ให้น้องเบิ่งหน่อย อ๋อ นี่นะครับ อันนั้นมันหยังหั่น
บ่ฮู้
<laughs> เก็บเยอะ
เห็ดหยังบุ
เอาไว้นำกันนี่
มีตาเบี้ยอยู่บ่
กินบ่ได้ดอกติ บ่รู้เห็ดอีหยังเนาะ เฮาเอาแต่เห็ดขมแหละ เขาเจ้าเคลียร์ใบไม้มาถมไว้เนาะครับ ตาบ่ดีก็บ่ได้กินเห็ด ให้น้องแพรวเอา
เพิ่นมาเคลียร์ใบไม้มาถมไว้
เพิ่นไปไวโพด
แล้วมันซ้ำเบิด
ได้อยู่ เห็ดโดนโพด มันก็จะซ้ำจักหน่อยในเฮาก็กินได้คือเก่า
เหลือง อันงามๆ เพิ่นเอาไปกินเบิดแล้ว
ตัวจะเห็นแต่ละดอกพี่น้องเอ้ย หาไปนำฮ่องเนาะครับ มันหลงเหลือ <laughs> อึ่งก็หลายครับ มันซาบ่ทันได้แดดหลาย เฮาก็หาไปเรื่อยๆ จนกว่าสิได้พอแกงพุ้นแหล้วครับ เพิ่นมาเอาไปเบิดแล้วเนาะ <laughs> จำพ่อแม่นไหน บ่มีคนมาครับมื้อนี้ สองดอกใหญ่ๆ เลยครับพี่น้อง ป่าไผ่แถบนี้ฮกหลายเพิ่นก็บ่เห็น โอ้ย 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 สวยๆเลยครับ หม่องใดบ่เป็นตามีจั่งมีนะครับ เพราะว่าคนคิดว่าบ่เป็นตามี เพิ่นก็เลยมองข้าม เราก็ไปหาหม่องนั้นเนาะครับ สองดอก สวยครับ ดอกใหญ่ๆเลย น้องแพรวว่าหายากว่าซั่นครับ <laughs> มันก็ต้องหายากแล้ว เฮามาทีหลังหมู่เนาะน้องแพรว น้องพี่น้อง เฮาก็เล็มเอา ใช้ประสบการณ์เอานี่นะครับ หม่องใดที่เพิ่นคิดว่ามันบ่มี เฮาเข้าไปเฮาจั่งสิได้นะครับ นี่ครับ ดอกค่อนข้างแก่แล้วล่ะ นะครับพี่น้อง อยู่ข้างในพุ้น ติดกอไผ่นะครับ หม่องเขาเจ้าบ่หมุนเข้ามา เพื่อสิได้แต่ละดอกเนาะ <laughs> เจ้าเห็นบ่น้องแพรว หมุนเข้าป่าไผ่เลย <laughs> คันบ่หมุนบ่เห็นครับพี่น้อง <laughs> อยู่ในป่าไผ่สิ มันต้องหมุนป่าไผ่นะครับ จึงสิได้กิน หม่องที่เขาเจ้าหมุนมาบ่ได้ ดอกสวยเลยครับนี่ ข้างในก็มีดอกหนึ่ง กำลังงามครับ นะครับ ดอกหนึ่ง เอาเลยละน้องแพรว หักไว้เขาเกิดใหม่ สองดอกงามๆครับ น้องแพรว วางไว้นี่นะ เดี๋ยวเขาหมุนต่อไป ให้พี่น้องหมุนป่าเหมือนกันเฮามัน หม่องที่เขาจะได้กินคือในป่าไผ่นี่แหละ หม่องเขาจะหมุนบ่มาบ่ได้ มาพี่น้องหมุนป่าไผ่กันมา ป่าไผ่กับป่าไผ่ค่ายครับ หน่อไม้ไร่ นะครับ เจอดอกสองดอก น้องแพรวว่าพอแล้วครับ หลายบ่น้องแพรว
สองดอก
ใช่ล่ะ โอ้ครับพี่น้อง
งามเลย
ได้อีกดอกหนึ่ง
ดอกนึงอยู่ในกอไผ่
อันนี้น่าจะบ่มีคนลงมานะ
มันมักหลุดออกแหม โอ้ย เสียดาย
บ่เป็นหยัง เฮาไปแกงเฮาก็ต้องตัดออกคือเก่า
อยากให้มันเป็นดอกสวยๆ กินมันก็จะได้แซ่บๆ
เพราะปาน <laughs> เพื่อว่ามันหลุดหัวออกครับ เพราะปานเฮาไปแกงเฮาจะบ่ได้ตัดออกนะครับ พี่น้องครับ บ่รู้ว่าผ่านสายตาคนได้ยังไงครับ คุณครับ ข้างในบุญน้ำ นี่นะครับ เห็ด หลายดอกเลยอยู่นี่ เดี๋ยวผมจะหาไปดีๆ เพื่อมีหลายกว่านี้เนาะ ผ่านสายตาได้จังได๋ คนบ่เห็นครับ <laughs> หลุดอยู่ครับพี่น้อง ไว้อีกอาทิตย์สองอาทิตย์เฒ่าเลยครับนี่ เนี่ยออกไปล้างออกดีๆ นะครับ ครับดอกนี้ นี่ข้างในนี่หลายอยู่ครับ งามเลย น้องแพรว มีบ่ ให้น้องแพรวเก็บเลย น้องแพรวว่าทางพุ้นก็มีครับ เก็บเลย ครับ โอ้ หม่องนี้คนบ่เคลียร์เนาะครับ ดอกกำลังงามเลย ดอกงามเลยครับดอกนี้ โอ้ กำลังสวยเลยน้องแพรว น้องแพรวตัดขาเห็ดอยู่ทางบนครับ นะครับ ผมจำได้ว่าตอนผมมาหาทีแรกบริเวณนี้มันจะมีเบี้ยน้อยๆหลายเนาะครับพี่น้อง มาลองขวดเบิ่งก็เห็นอยู่นะครับ นี่กำลังงาม มือเศร้าไปเถอะครับพี่น้อง อันนี้กำลังสวยเลยพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ประมาณถ้วยสองถ้วยแล้วเนาะครับเฮาหาพอกินเนาะครับ ส่วนมากคนมื้อนี้คนบ่มาเนาะครับ เพิ่นก็จะว่ามันหมดแล้วล่ะ <laughs> แต่ว่าเฮาก็
นี่ก็
<laughs>
สิเบิดอีหลีแล้วล่ะ <laughs>
เฮาก็พอรู้เนาะครับหม้องใดที่เขาเกิดดีๆเฮาก็ไปหาเลาะเบิ่ง หม้องใดที่มีเบี้ยหลายๆนะครับ <laughs> ถือว่าได้แกงครับ เดี๋ยวไปเฮ็ดเมนูเนาะครับน้องแพรวอาจจะทำเมนูให้พี่น้องเบิ่ง
เมนูหยัง
<laughs>
อยากหยัง
อาจจะของว่าสิเฮ็ดหยังซั่นนะ
แกงซดน้ำแล้วดอกใหญ่ๆ
<laughs> จังติดตามเนาะครับพี่น้องจังติดตามว่าเราจะเฮ็ดเมนูหยังเนาะ บ่แกงก็ มีเมนูในใจอยู่ครับ <laughs> จังติดตามครับ นี่นะครับพี่น้องเห็ดที่เราลวกมาแล้วนะครับ น้องแพรวลวกมา3น้ำเนาะครับ
บ่ได้ลวก ต้ม
ต้ม
<laughs> ต้มสามน้ำจ้า
<laughs> ต้มเรียบร้อยแล้วครับ3น้ำจืดแล้วล่ะครับน้องแพรวว่าจะก้อยนะครับ สูตรน้องแพรว
<laughs>
<laughs> จัดไปเฮาวันนี้
มาเลยจ้า
ใส่หยังแหน่
ผง
สำหรับเครื่องเฮาก็ คล้ายๆกับก้อยเนื้อแหล้วเนาะครับบ่ต่างกันเลยหลายๆอย่าง แต่ว่าแตกต่างคือหยังน้องแพรว
คือเห็ด
แตกต่าง
<laughs> เปลี่ยนจากเนื้อเป็นเห็ด
เปลี่ยนจากเนื้อเป็นเห็ดนะครับแต่ว่าที่เด็ดก็คือเราใส่ปลาร้านะครับ มันหยัง
ผงนัว
ใส่ผงนัว
<laughs> ปลาร้านิดหน่อย พอแล้วเนาะ นิดหน่อย
ปลาแดกเรียบร้อยครับ เครื่องเทศเฮาใส่หลายแฮ่งแซ่บเนาะครับ แฮ่งหอม มีหยังแหน่ล่ะน้องแพรว
มีหอมแดง สะระแหน่ หอมป้อม หอมบั่ว จ้า
หอมเปรย์นำเนาะครับ
หอมเปรย์ มะนาว
บักนาวจากต้นของเฮานี่แหละครับ
ว้าว
อ๋อ สีสันครับพี่น้อง ก้อยเห็ดเนาะครับ
ก้อยเห็ดขม
เห็ดที่เฮาไปหามามื้อนี้แหละ
<laughs> ว้าว
ข้าวเหนียวใส่บัดนี้
เฮ็ดให้เฮาสิกินเหลือ เฮ้
บ่เหลือแล้ว <laughs> สองคนกินบ่เบิดดอกเนาะครับ ให้พ่อให้แม่กินนำแหละ แต่ว่าพ่อแม่บ่ทันได้หิวครับ
เฮ็ดไว้ถ่าพ่อกับแม่
ครับ เฮ็ดไว้ถ่า เดี๋ยวแบ่งไปให้เพิ่นก็ได้ พ่อแม่อยู่ในบ้านนะครับ
พากันนอนพักผ่อน
เฮาได้มาพอกินนะครับ บ่ได้เอาหลาย <laughs> เอาหลายก็เอายาก <laughs> บ่มีเห็ด เพิ่นไปเก็บไปแล้ว
อ่ะ เอาละ
ซิมดู เจ้าของแม่ซิมแหม <laughs> เป็นยังไง เป็นรสใด ซิมกันพี่น้อง
จาง
ฝีมือน้องแพรวเป็นไง
จาง
มีข้อแตกต่างนะครับพี่น้อง แต่ว่า
แพรวกินเค็ม
มีความหอมของเห็ดมากๆเลย ข้อแตกต่างก็คือมีรสขมนะครับ รสขม เครื่องเทศเฮานี่ก็คือลาบคือก้อยนี่แหละครับ โอ้ สุดยอดเลย พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ บัด โอ้ ได้กันเป็นยังครับ ว้าว ไปครับบัดพี่น้อง มาครับพี่น้อง
มาจ้า กินข้าวจ้า
มาครับ กินข้าวกันครับ ก้อยเห็ด
ก้อยเห็ด
<laughs> บักม่วงเฮาครับบักม่วงลองนี่ของหวานครับขาดบ่ได้เลย <laughs> มักแนวมัก ข้าวบักแตงเนาะ ครับกับ
มาจ้าสุดแซ่บนำกันจ้า ดอกเห็ดใหญ่ๆเลยจ้า
นะครับ
ผัก ผักเป็นหยัง
ครับ
แบบ
ผมเล็กน้อยครับ จะได้รสชาติ
ก้อยขมจ้าก้อยขม
ไม่ต้องใส่เพียยากเลย หวาน
แกงหวานดีดี
เนื้อแก่ครับพี่น้อง น้ำโคก <laughs> ฮะโซน
<laughs>
เย็นเจี๊ยบ
มีแห้งจ้ะ
คุยเอาคำยังไงครับ หวานหลายพี่น้อง
ตุ้ยบ่ได้จ้ะช้อนตักเอา
ฝูงบินต่ำก็ไรครับช่วงนี้ <laughs> ตอนนี้บักม่วงนาบักม่วงนะครับพี่น้อง ฝูงบินต่ำนี่หลายครับ น้องแพ้ว
จะจับมะขวเลย ทอดกรอบ หลายครับ อ๋อดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ
<laughs> ยังไง หวานปะ <laughs> ม่วงครับพี่น้อง มะเขาฮะ
เต็มปากเลยจ้ะดอกนี่เลย
เหนียวบักม่วงชั้นดีครับ น้องแพ้วเอาปะ ของหวานครับ <laughs> แนวมากเลยครับพี่น้อง
ล้างปาก
กัดกับผมได้ดีเป็นยังไง กินให้พี่น้องเบิ่งจักคำสองคำกันบัด
ลมเย็นๆมาแล้วจ้ะ หัวแต่มีลมเบิดมื้อเบิดค่ำ กินคำใดก็แซ่บคำนั้นเนาะ
เอาทายเนาะครับเนาะ ก้อยเห็ดเฮา
ก้อยเห็ด
ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับพี่น้อง
แซ่บเลยจ้ะสูตรนี้ แซ่บคัก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามและให้กำลังใจตุ้มกับน้องแพรวมาตลอดนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เอาอีกก่อน